ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าหลายคนถามพี่มานะครับเนาะว่ากิจกรรมหมูเด้งนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า คลิปนี้มีการแจกเพชรนะครับเนาะอย่าเพิ่งไปอธิบายกิจกรรมนะครับ ก็คือพี่ขอบอกไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าคลิปนี้มีการแจกเพชรแบบฟรีๆเป็นพันเพชรนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ วันเสาร์แจกโค้ดวันอาทิตย์แจกเพชรนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ใน2เพชรแบบฟรีๆนะครับเนาะถ้าอยากได้ใน2เพชรแบบฟรีๆนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับและเพชรนะครับพี่จะแจกอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับเนาะจะขึ้นตรงไหนอะไรยังไงนะครับเนาะจะเป็นเลขบัตรกาลิน่านะครับจะขึ้นตรงไหนอะไรยังไงพี่จะไม่บอกแล้วกันนะครับโปรดติดตามคลิปแล้วกันนะครับแต่คลิปมีแน่นอน 100% นะครับเนาะมาเรากลับมากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมหมูเด้งนะครับเนาะหลายคนถามมานะครับว่าอัปเดตเข้ามาจริงหรือเปล่านะครับเนาะพี่โม้หรือเปล่านะครับเนาะผมไม่เห็นเลยนะครับไปเข้าดูตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือกิจกรรมหมูเด้งนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับแต่ไอเทมยังไม่ได้โชว์นะครับเนาะพี่เข้าไปดูนะครับเนาะในส่วนของ Free Fire Beta เท่านั้นเองนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า Free Fire Beta มีให้เราดูนะครับเนาะแต่อันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนไม่ควรพลาดเหมือนกันนะครับสำหรับกิจกรรมหมูเด้งนะครับทุกคนก็คือถ้าทุกคนอยากรู้จริงๆนะครับว่าดูตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ให้ทุกคนเข้าไปกิจกรรมนะครับเนาะแล้วก็เข้าไปตรงประกาศนะครับเนาะก็น่าจะเป็นประมาณตัวที่2หรือตัวที่3นั่นเองนะครับเนาะก็น่าจะเห็นแล้วนะครับทุกคน พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตัวที่2ไม่ใช่ตัวที่2นะครับตัวแรกเลยนะครับก็เป็น Free Fire X หมูเด้งนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับอยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเข้าเลยนะครับเนาะไปดูตอนนี้เลยได้เลยนะครับเนาะก็คือ1เลยเข้าไปกิจกรรม2เลยกดที่ประกาศนะครับเนาะแล้วก็จะเจอเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมหมูเด้งนะครับทุกคนตอนนี้ก็อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับถามว่ากิจกรรมนะครับเนาะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือเป็นประมาณว่าจะให้เราสุ่มนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถามว่าได้เสียตังค์เสียเพชรไหมแน่นอนนะครับเนาะจะได้เสียตังค์เสียเพชรแน่นอนนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า หวังจะสุ่มฟรีๆนะครับเนาะอันนี้นะครับเนาะก็คือตัดสินใจนะครับออกได้เลยตอนนี้นะครับก็คือแบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะให้เราเสียตังค์แน่นอนนะครับเนาะเราก็ได้เติมเพชรแน่นอนนะครับเนาะแต่พี่คิดว่ามันน่าจะคุ้มนะครับเพราะว่ามันน่ารักมากๆนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าน่ารักจะจัดกันไปเลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า ไม่อยากพลาดนะครับเนาะก็สะสมเพชรตั้งแต่เดี๋ยวนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ Free Fire นะครับเนาะได้ประกาศว่าจะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าวันไหนนะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยกันนะครับว่าถ้าอยากได้สะสมเพชรไว้ได้เลยนะครับไม่เกิน 3,000 หา 5,000 เพชรแน่นอนนะครับเนาะเมื่อเหมาทั้งหมดนะครับทุกคนถามว่ามีอะไรบ้างนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะสำหรับกิจกรรมหมูเด้งนะครับก็คือสำหรับกิจกรรมหมูเด้งที่มีอะไรอัปเดตเข้ามาพี่รีวิวไป EP 1แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวเพิ่มเติมอีกแล้วกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมารีวิวในส่วนของคลิปนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะจัดหนักจัดเต็มให้แล้วกันนะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะก็คือสิ่งที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะในกิจกรรมหมูเด้งมีอะไรบ้างนะครับก็คือหนึ่งเลยจะเป็นทางด้านของโปรไฟล์นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของโปรไฟล์พื้นหลังนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับเนาะก็มีโปรไฟล์พื้นหลัง ice wall นะครับเนาะมีกางเกงนะครับทุกคนก็มีประมาณ4ชิ้นนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะ ice wall น่ารักมากๆนะครับและกางเกงก็น่ารักมากๆนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสิ่งที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากได้นะครับสะสมตังไว้ได้เลยนะครับอัปเดตเข้ามาแน่นอน 1,000% นะครับเพราะว่า Free Fire ของเราได้ประกาศแล้วนะครับเนาะก็เร็วๆนี้แน่นอนนะครับเราจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับว่าทุกคนได้เล่นแน่นอนนะครับถ้ามีเพชรนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมที่อัปเดตเข้ามานะครับเรียกได้ว่าน่ารักจะจัดกันไปเลยนะครับทุกคนก็ยกตัวอย่างนะครับก็คือมีโปรไฟล์มีพื้นหลังนะครับเนาะถ้าเราใส่ครบเซตนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าเราจะน่ารักไปทั้งตัวเลยนะครับตั้งแต่โปรไฟล์จนถึงกางเกงเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับอัปเดตเข้ามาหลักๆที่พี่แบบว่ารีวิวให้ดูได้ตอนนี้นะครับก็มี4ชิ้นนะครับแต่วันที่อัปเดตเข้ามาจริงอาจจะมีชุดก็ได้นะครับเนาะอาจจะเป็นชุดหมูเด้งก็ได้อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับเนาะก็รอติดตามอีกแล้วกันนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่ารอคอยนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาประมาณไหนนะครับเนาะแล้วก็เล่นยังไงนะครับเนาะสำหรับการเล่นนะครับพี่ขอบอกเลยกันนะครับว่าจะอัปเดตเข้ามาเป็นทางด้านของโทเค็นให้เราสุ่มสะสมโทเค็นแล้วก็ไปแลกนะครับทุกคนน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะจากที่พี่ศึกษามานะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเป็นกิจกรรมหมูเด้งที่ทุกคนสงสัยนะครับว่าจะอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับก็ยังไม่รู้ในตอนนี้นะครับเนาะเพราะว่า GM ก็บอกว่าเร็วๆนี้เท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาเรามาแจกบัตร Garena กันเลยดีกว่านะครับทุกคนสำหรับบัตร Garena นะครับที่ทุกคนอยากได้มานานหรือว่าเพชรนะครับพี่จะอธิบายแบบนี้แล้วกันนะครับก็คือวันนี้พี่แจก2รางวัลนะครับรางวัลละ 1,060 เพชรนะครับถ้าคนไหนได้ไปก็ดีใจด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับเรื่องบัตร Garena นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันนะครับเอาไปใส่ให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับ ตอนนี้พี่ก็ขึ้นบัตร Garena ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเอาไปใส่ตอนนี้นะครับก็รีบหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะบัตร Garena ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และไม่ควรพลาดนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ไม่ควรพลาดแล้วกันนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะเป็นบัตร Garena นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะพี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็เอาไปใส่กันได้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าใส่ได้แน่นอน 100% นะครับเนาะแต่จะมีคนโชคดีแค่ 2 คนเท่านั้นนะครับเนาะได้ไปเลยนะครับคนละ 1,060 เพชรนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับมารีวิวกิจกรรมหมูเด้งให้ดูนะครับแล้วก็มาแจกเพชรด้วยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมฟรีๆกิจกรรมดีๆนะครับหรือว่าอยากรู้กิจกรรมใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย